หากเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนนะครับ แล้วก็ผู้ปลูกทุเรียนไว้กินเอง หากท่านอยากเดินสายอินทรีย์อย่างแท้จริงนะครับ เกษตรอินทรีย์นะครับ ทุเรียนอินทรีย์นะครับ ควรไปให้สุดนะครับ ไปให้สุดในความหมายผมคือยังไงนะครับ ถ้าท่านลังเล หรือ ไม่มั่นใจนะครับ ในระบบนิเวศใต้ต้นทุเรียนที่เราสร้างขึ้นนะครับ แล้วท่าน ฉีดยา กำจัดเชื้อราหรือป้องกันเชื้อราต้นทุเรียนนะครับ วงจรหรือว่าวัฏจักร ของการตรึงไนโตรเจน หรือว่าแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อราต่างๆที่เป็นตัวตรึงไนโตรเจนนะครับ จะ ตายไปนะครับ ทำให้เราจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับ จะเห็นได้ชัดกับคนที่สองจิตสองใจนะครับ อินทรีย์ก็จะเอาเคมีก็จะเอานะครับ สวนแบบนั้นจะไม่ได้ผลดีนะครับ จุลินทรีย์กำลังดีๆ ก็โดนฆ่าโดยยาสารกำจัดเชื้อรานะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่า เราจะกำจัดเชื้อราได้ยังไง แล้วเราจะตรึงไนโตรเจนยังไงนะครับทำไมผมพูดถึงเรื่องไนโตรเจน ในคลิปนี้นะครับ เนื่องจากพืชทุกชนิดนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ทุเรียนนะครับ หรืออาจจะโดยเฉพาะทุเรียนก็เป็นได้นะครับ ต้องการธาตุไนโตรเจน เป็นอย่างยิ่งนะครับ ในการเจริญเติบโตนะครับ ท่านจะเห็นได้ชัดเลยว่า ปุ๋ยที่ผมแนะนำไปสูตรไนโตรเจนสูงนะครับ หกสามสาม หรือ เก้าสามสาม นะครับ ที่เป็นอินทรีย์เคมีที่มี มูลค้างคาวผสมอยู่ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุเรียนจะแตกยอดยาวมากครับ เพราะว่าเขามีไนโตรเจนสูงนะครับ แล้วก็ มี มูลค้างคาวซึ่งมี ธาตุอาหารรองเสริมอยู่ครบนะครับ แล้วก็สูงด้วยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่ามูลค้างคาวค่อนข้างแพงนะครับ หรือว่ามูลสัตว์หมักอื่นก็ใช้ได้นะครับ ผมยังแนะนำสำหรับผู้ที่ปลูกไว้กินเองนะครับ ตัวจบจริงๆก็คือปุ๋ยอิน อินทรีย์เคมีนะครับ หกสามสาม หรือ เก้าสามสาม ที่มี มูลค้างคาวผสมอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เขาเขียนว่า โอ เอ็ม สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ คราวนี้เรามาพูดกันเรื่องคนที่อยากไปให้จบนะครับ ไปให้สุดนะครับ ผม เองก็อยากไปให้สุดเหมือนกัน ผมอธิบายให้ฟังนิดนึงว่า ผมใช้ปุ๋ยอินทรีย์กับทุเรียนเล็กผมมา ผมยอมรับนะครับว่า ยอดไม่ได้ยาวเหมือนสวนเดิมที่ผมใช้สูตรไนโตรเจนสูงนะครับ ยอดไม่ได้แตกยาวๆ ยอดไม่ได้ ไปแบบทีละสี่สิบห้าเซนทีละเมตรเหมือนที่เคยผ่านมานะครับ แต่นะครับ แต่ลำต้น ของทุเรียนอินทรีย์ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับลำต้นใหญ่มากครับ กิ่งข้างก็ใหญ่มากครับ เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วผมได้ถ่ายรูปทุเรียน ของผมไปเนาะที่บอกว่าทุเรียนแปดเดือนแล้วก็ มีเส้น มีขนาดลำต้นเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า นิ้วนะครับแล้วก็สูงสองเมตร ต่างๆนานามีผู้มาแย้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะผม ผมจะปล่อยผ่านผมจะไม่สนใจนะครับณตอนนี้นะครับเพิ่งผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวหรือสองอาทิตย์นี่แหละครับ ทุเรียนต้นทุเรียนเหล่านั้นโตขึ้นจะถึง หนึ่งจุดห้า นิ้วแล้วนะครับ แค่เวลาแค่แป๊บเดียว ก่อนที่เราจะรู้เรื่องการ ตรึง ไนโตรเจนหรือว่าเราจะหาไนโตรเจนได้จากที่ไหนทำไมเราต้องหาไนโตรเจนเสริมนะครับ เนื่องจากปุ๋ยอินทรีย์มีไนโตรเจนอยู่ก็จริงนะครับแต่มีในปริมาณที่ น้อยนะครับน้อยกว่าปุ๋ยเคมีนะครับ ฉะนั้นเราจะหาปุ๋ยไนโตรเจนฟรีๆได้จากไหนนะครับ ผมขออธิบายเรื่องเคมี นิดนึงนะครับอาจจะปวดหัวนิดนึงแต่ว่าจำเป็นต้องรู้นะครับ ไนโตรเจนเนี่ยเป็นธาตุที่มีเยอะมากมีอยู่ทั่วไปมีในอากาศมีในน้ำมีอยู่ในรอบรอบตัวเรา เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นธาตุไนโตรเจนนะครับ หรือว่าเขียนในสูตรเคมีว่า เอ็น ทู นะครับตัว N แล้วก็ให้เลขสองนะครับ เอ็น ทู นั่นคือไนโตรเจนนะครับเมื่อเขารวมกับออกซิเจนนะครับ ก็จะเป็น เอ็น ทู โอ หรือว่าน้ำนั่นเองนะครับ โอเคไหมครับไนโตรเจน ในอากาศจะเป็น เอ็น ทู นะครับส่วนน้ำก็จะมีส่วนผสมของไนโตรเจนอยู่เหมือนกันนะครับ แสดงว่าไนโตรเจนมีอยู่ทุกที่ไม่ว่าในอากาศหรือว่าในน้ำ ในความชื้นทุกที่มีไนโตรเจนอยู่หมดแต่นะครับ ไนโตรเจนเหล่านี้พืชไม่สามารถ นำมาใช้ได้นะครับ พืชไม่สามารถดูดหรือว่าใช้ประโยชน์ใดๆจากไนโตรเจนที่อยู่ในน้ำที่อยู่ในอากาศเหล่านี้ได้เลยครับ ถ้าไม่ผ่านกระบวนการสองอย่างนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า fix นะครับ fixation นะครับ ภาษาไทยเขาใช้คำว่าตรึงนะครับ ต้นไม้ต้นพืชต้นทุเรียนของเราจะนำ ไนโตรเจน จากในอากาศและน้ำมาใช้ได้ ก็ต่อเมื่อสองขบวนการนี้นะครับหนึ่ง ตรึง โดยฟ้าแลบฟ้าร้องนะครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมน้ำฝน ทุเรียนถึงงามนะครับ ทำไมน้ำฝนถึงทำให้ทุเรียนงามนะครับ เวลาที่ฝนตกลงมาเขาก็จะมีฟ้าแลบฟ้าร้องนะครับ ฟ้าแลบแป๊บๆ <laughs> ฟ้าร้องคือพึ่มฟ้าแลบแป๊บๆนะครับ นั่นนั่นเป็นการตรึงไนโตรเจนนะครับ ก็คือแยก อ่า N N สอง N N ห้อย ทู นะครับคือ N สองตัวนะครับแยกออกจากกันเป็น N เดียวนะครับซึ่งจะเป็นไนโตรเจน ที่พืชเอามาสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเรียกว่าตรึงนะครับอันนี้ตรึงหนึ่งแล้วนะครับก็คือกระบวนการฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ เมื่อเขาตรึงเสร็จแล้วเขาก็จะหล่นลงสู่พื้นดินนะครับ เมื่อลงมาสู่พื้นดินแล้ว ผ่าสิ่งที่สองที่สามารถตรึง ไนโตรเจนในน้ำและก็ในอากาศ ให้อยู่ในรูปของไนเตรตนะครับให้เป็นปุ๋ยของต้นพืชต่างๆและนั้นทุเรียนได้ สิ่งนั้นก็คือ พืชนะครับ ต้นพืช ต้นไม้บางชนิดนะครับ ถั่ว หญ้า วัชพืชเตี้ยๆนะครับ สามารถตรึงไนโตรเจนได้นะครับ เมื่อตรึงเสร็จแล้วนะครับแล้วลงลงสู่พื้นดินนะครับจะไปผ่านกระบวนการ ไนไตรไฟยิ่งแบคทีเรียนะครับหรือว่าการย่อยสลายของแบคทีเรียหรือว่าแบคทีเรียต่างๆเชื้อราแบคทีเรียต่างๆจะไปย่อยสลายสิ่งเหล่านี้นะครับ ให้เป็นไนโตรเจนอีกทีนะครับ ให้เป็นไนโตร ไนโตรเจนที่อยู่ในรูปของไนเตรตนะครับที่พืชสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ นั่นเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงชอบไว้หญ้านะครับ ไว้หญ้านี้ก็คือวัชพืชเตี้ยๆใต้โคนต้นทุเรียนผมได้ประโยชน์สองต่อจากหญ้านะครับ ประโยชน์สองต่อยังไงนะครับอย่างแรกนะครับ ก็คือรากพืชสามารถตรึงไนโตรเจนอยู่ได้นะครับ ตรึงไนโตรเจนให้อยู่ในรากโดยเฉพาะพืชตระกูลถั่วและพืชตระกูลกระถินนะครับกระถินต้นกระถินนะครับต้นกระถินเนี่ย นอกจากใบของเขาแล้ว ที่จะมีไนโตรเจนอยู่สูงแล้วนะครับ กระถินนรงค์กระถินอะไรที่เขาตัดไปให้หมูอะไรกันนั่นแหละครับต้นกระถินที่ คนอีสานมักเอามาแกะหน่วยมันใส่ตำบักหุ่งแบบแซ่บครับ นั่นแหละครับเป็นพืชที่ ไนโตรเจนสูงนะครับแล้วรากของเขาสามารถตรึงไนโตรเจนให้อยู่ในรากได้เหมือนถั่วนะครับ ในรากถั่วจะมีพืชตระกูลถั่วนะครับจะมีไนโตรเจนอยู่เยอะมาก มันเป็นกระบวนการที่ไปร่วมกันกับ ไมคอไรซานะครับ เชื้อราเอ้ยแบคทีเรียตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไมคอไรซานะครับ ไมคอไรซาจะไปเกาะอยู่ที่รากของพืชตระกูลถั่วนะครับ ทำให้เขาตรึงไนโตรเจนให้กับถั่วนะครับเป็นปมเป็นราก เป็นการนำไนโตรเจนลงสู่พื้นดินในระดับลึกนะครับ เนื่องจากถั่วหรือว่าหญ้า เตี้ยๆใต้โคนต้นทุเรียนของเรานะครับเมื่อเราตัดหญ้านะครับเมื่อเราตัดต้นเขาออก เขาไม่มีใบสังเคราะห์แสงหรือว่าไม่มีใบที่จะปรุงอาหารได้นะครับหญ้าบางต้นจะตายนะครับ เมื่อหญ้าตายนะครับ ไนโตรเจนที่ถูกตรึงอยู่ในรากนั้นก็จะย่อยสลายไปโดยแบคทีเรียนะครับ เราได้ ไนโตรเจนฟรีมาหนึ่งอย่างแล้วจากรากพืชที่ตายตอนที่เราตัดนะครับ สองที่ประโยชน์เต็มๆที่ผมได้ เป็นประจำเลยนะครับ ก็คือหญ้า ใบของหญ้านะครับ หรือเขาเรียกกันว่าปุ๋ยพืชสดนะครับ ใบถั่วลิสง ใบกระถินนรงค์ ใบกระถินนรงค์ยังมีแค่ที่ผมบอกว่าเยอะๆยังได้แค่สอง สองจุดเจ็ดสาม เปอร์เซ็นต์ไนโตรเจนนะครับ สองจุดเจ็ดสาม นี้เกือบจะเท่าปุ๋ยหกสามสามแล้วนะครับ เกือบจะสามแล้วได้ครึ่งหนึ่งของปุ๋ยอ่าเคอินทรีย์เคมีหกสามสามแล้วนะครับ ท่านมาดูหญ้าหญ้าที่ตัดที่สนามในความหมายของเขาหญ้าที่ตัดที่สนามมันหมายถึงหญ้าเตี้ยๆนะครับหญ้าคุมดินนะครับ ใบของเขามีไนโตรเจนสูงสุดเลยเห็นไหมครับ สี่นะครับ สูงที่สุดในตารางนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับที่เป็นพืชต้นเตี้ยนะครับ จะมีในใบเขาจะมีไนโตรเจนหมดเลย หอมใหญ่มะเขือเทศกะหล่ำปี หญ้า หญ้าที่ตัดจากสนามนะครับ เมื่อเราตัดหญ้าเหล่านี้นะครับ ใบของเขาก็จะต่างคุมดินอยู่ที่ เอาไว้คุมดินอยู่ที่โคนต้นทุเรียนนะครับ เขาจะเป็นไนโตรเจนให้เรา จะเป็นธาตุไนโตรเจนให้เราเป็นอย่างดีเลยครับ ประโยชน์สองต่อของหญ้าแล้วนะครับ หนึ่งใบที่ตัดลงมานะครับ ก็มีไนโตรเจนนะครับ ราก แถมรากนี้ได้ประโยชน์เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นการ เอาไนโตรเจนลงไปสู่พื้นดินข้างล่างนะครับ คือรากเขาชอนชัยลงไปถึงไหน เวลาเขาตายนะครับ ไนโตรเจนก็อยู่ตรงนั้น ฟิกอยู่ตรงนั้นนะครับ ทำไมผมไม่แนะนำฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวมีในสามารถคุมดินได้ก็จริงนะครับ แต่ว่า ไนโตรเจน ต่ำครับ ต่ำกว่าหญ้าที่เราตัดอีกครับ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม นะครับ ข้าวโอ๊ต ฟางข้าวโอ๊ตผมไม่รู้จักฟางข้าวโอ๊ตนะครับ อาจจะของเมืองนอกมั้งครับ มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฟางข้าวต่างๆนี่อยู่แค่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะสุดคือหญ้าที่ตัดจากสนามนะครับ ในความหมายก็คือหญ้าเตี้ยๆนะครับ เห็นไหมครับว่าเราได้ไนโตรเจนฟรีมาจากไหน อย่าลืมนะครับว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่เราใส่ไปมีไนโตรเจนต่ำนะครับ อาจจะกระตุ้นยอดได้ไม่ดีพอนะครับ แต่แต่ผมชอบนะ ผมชอบต้นเตี้ยๆแล้วก็ กิ่งใหญ่ลำต้นใหญ่นะครับ ทรงเหมือนต้นลำไย มันจะได้มีมีปัญหาเรื่องการตัดยอดนะครับ ผมแนะนำไปแล้วนะครับ เรื่องไนโตรเจนฟรีเราจะได้จากไหนนะครับ ไว้หญ้าคุมดิน ในหน้าแล้งนะครับ เพื่อที่รากเขาจะไม่ไหม้เสร็จแล้วพอเขาโตขึ้นมานะครับ ก็ตัดซะ ตัดแล้วก็ได้ปุ๋ยไนโตรเจน แล้วต้นที่เขาตายรากเขาก็ยังเป็นไนโตรเจนอีกนะครับ ตัดหญ้ายังไง ให้ได้ประโยชน์สูงสุดมีไนโตรเจนสูงสุดนะครับ ตัดตอนที่เขาเป็นดอกครับ ตัดตอนที่เขาเป็นดอกเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมผมปล่อยให้หญ้าเขา ดอกขาวๆม่วงๆผมผมไม่ไม่รู้ชื่อหญ้าอะไรนะครับอยู่ที่โคนต้นทุเรียนผมเยอะเลยครับผมถ่ายรูปประจำนะครับ ตัดตอนที่เขาเป็นดอกยิ่งเขาเป็นดอกยิ่งมีไนโตรเจนสูงนะครับ อันนี้สิ่งเหล่านี้ผมทำแล้วนะครับแผนสองที่ผมกำลังเริ่มนะครับ ก็คือแหนแดงนะครับ ผมจะเอาแหนแดงไปปล่อยในบ่อพักน้ำของผมนะครับแล้วก็จะตักเขาขึ้นมาแล้วก็ใส่โคนทุเรียนนะครับ กำลังปลูกนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ถ้าได้ผลดีหรือไม่ดียังไง ผมจะ มา เล่าสู่ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับแหนแดงนะครับแหนแดงไนโตรเจนสูงมากสูงที่สุดในบรรดาพืชนะครับเป็นที่ยอมรับว่าแหนแดง ให้ไนโตรเจนสูงที่สุดในบรรดาพืชนะครับสูงกว่าถั่วอีกนะครับ สูงกว่าพืชตระกูลถั่ว ผมกำลังจะปลูกนะครับผมกำลังจะมาปล่อยในสระพักน้ำของผมนะครับนี่ครับแหนแดง ตักไปเลยครับช้อนไปเลยแล้วก็ไปเอาไปคุมไว้ใต้ต้นทุเรียนของเรานะครับเขาย่อยสลายเสร็จเขาก็กลายเป็นปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ จบนะครับไนโตรเจนฟรีได้มาจากไหนสำคัญนะครับสำคัญถ้าท่านคุมฟางหรือว่าไม่ได้ตัดหญ้าหรือว่าไม่ปล่อยให้รากหญ้าเขาเน่าอยู่ใต้โคนต้นนะครับท่านจำเป็นต้องหาไนโตรเจนจากแหล่งอื่นนะครับ สำหรับผู้ปลูกไว้กินเองปลูกไว้หลังบ้านนะครับ ตัวจบผมแนะนำไปแล้วนะครับอินทรีย์เคมีหกสามสามเก้าสามสามใส่ได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ